สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ในบทที่ 4 กันนะครับ สำหรับบทที่ 4 นั้นก็จะเป็นเรื่องของ Bookmark Microsoft Word Bookmark Microsoft Word คือการใช้ที่คั่นหนังสือนั้นเพื่อประโยชน์ในการกลับมาหาที่เก่าได้ง่าย ไม่ต้องเสียเวลาค้นหา ในทางของคอมพิวเตอร์หมายถึงเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ทำไว้ให้ง่ายในการกลับมาค้นหา เป็นคำสั่งในโปรแกรมบางโปรแกรมที่ช่วยให้กลับมาค้นหาง่าย กล่าวคือ นำข้อความหรือคำสั่งมารวมไว้ หากต้องการสั่งก็จะหาพบได้ง่าย สำหรับขั้นตอนของการทำ Bookmark คือ 1. ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำรายงาน 2. ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น รวดเร็วสะดวก เรามาเริ่มดูกันเลย ผมจะเริ่มพิมพ์นะครับ ผมจะเริ่มพิมพ์ สมมุติว่าผมกำลังทำรายงานอยู่ แล้วทำงานเยอะๆพอผมทำงาน ตรงนี้ผมทำงานมาถึงตรงนี้ แล้ว ผมจะใส่รูปภาพและจะเว้นไว้ก่อนเพื่อที่จะใส่รูปภาพตรงนี้ แล้วผมจะเว้นยังไง ผมก็ไปที่ Bookmark นะครับ ตอนแรกเราไปที่แทรกก่อน แล้วเราไปหา Bookmark ตรงนี้ เราก็มาร์กจุดไว้เลยตรงนี้ว่า เหลือ ใส่รูปภาพ เราก็กดเพิ่มไปเลย โอเค จากนั้นเราก็มาเริ่มทำกันใหม่ เริ่มทำงานกันใหม่ พอผมทำงานปั๊บ ทำงานเนี่ย ไปถึงนี้แล้วผมอยากจะกลับไปใส่รูปภาพ อันเมื่อกี้ผมหา อยู่ตรงไหน เราก็หาไม่เจอ หายังไงเราก็หาไม่เจอ แล้วก็เราก็ต้องเสียเวลาอีก ไปหาเทละหน้า เทละหน้า เทละหน้า เทละหน้านะครับ เราก็ง่ายๆเลย ไปกดที่ Bookmark ที่เราได้ mark ไว้เมื่อกี้ ตรงนี้เราก็กดไปที่เลย เห็นไหม มันจะเด้งขึ้นหน้าที่เรา mark ไว้เมื่อกี้เลย เราก็ใส่รูปภาพได้เลย แล้วก็ใส่เลยรูปภาพตรงนี้ พอเราใส่รูปภาพเสร็จ เราก็เสร็จได้เลย เสร็จ เราก็ไปทำงานของเราต่อ ถึงตรงนี้ เราคิดไม่ออกว่าเราจะใส่อะไรต่อ ว่าเราก็ต้องเว้นไว้ก่อนเพื่อที่จะทำหน้าอื่น ไปอีก เราก็ ทำวิธีนั้นอีกไปที่ Bookmark
Gets kick.
เราจะคิด เราพิมพ์ได้เลยว่า เราจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ ให้เราจำเอง ตรงนี้ผมพิมพ์คำว่า คิดไม่ออกแล้วกัน ง่ายๆ คิด ไม่ออก กดเพิ่มไปเลย กดเพิ่ม พอกดเพิ่ม เสร็จ เราก็ย้อนไปดูหน้าอื่นที่เราอยากจะทำ เราเว้นไว้ก่อนตรงนั้น เรายังคิดไม่ออก เราก็ไปทำในสิ่งที่เราคิดออกก่อน ไปทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน ตรงนี้ในส่วนของหน้านี้ เราไปทำ พอทำไปสักพักหนึ่ง เราคิดออกแล้ว เราอยากจะกลับไปทำ อันเมื่อกี้ โอ้โห 13 หน้า หาจริงๆ เราก็ต้องหาเสียเวลาหาอีก เครียดกับการหาอีก เราก็ไปที่ Bookmark ได้เลย ง่ายๆ ไปที่คิดไม่ออกเมื่อกี้ เราก็กดไปเลย ปิดตรงนี้ได้เลย cursor ก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ได้เลย หน้าที่เรา mark ไว้เมื่อกี้ อีกอันหนึ่งเราจะไปที่หน้าที่เรา บอกว่า เหลือใส่รูปภาพ เราก็กดไปเลย ง่ายๆ cursor ก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้อีก หน้าที่เรา mark ไว้เมื่อกี้ ง่ายๆใช่ไหมครับ ช่วยในการทำงานของเราให้ สะดวกให้เร็วขึ้น สำหรับ ในส่วนของ Bookmark ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ